เขา สุดเขา
เขาได้โชว์สูตรว่าวิ่งไวไง
อืม
ยาว
ยาเขาวิ่งกันยังไงอย่างเงี้ย
ดูไว้นะน้องๆอย่างเงี้ย
แปลกๆนะ อยาก
หมดแล้วนะ
ไปบนตัว
หมดแล้วนะ
อุ้ยอยากมา
ว่าแต่ยาวเลยออกจากบ้านไม่ออกเลย
กลางบ้าน
ยาววิ่งตัวนึง ยาววิ่งตัวนึงตายแล้ว
ไม่ตายโอ้โห
จบแล้ว
เนี่ยเดินไปรับกระสุนตายใช่ไหม
เฮ้ยมีได้5ตัวเลยว่ะ
โอ้ยวายบน
อืม โอ้โหเหี้ยเอ้ยโดนเจแท็กกู วายบนนี่ไง
อุ้ย ยาวยาวยาว
ยาวตัว
ยาวตัวนึง ยาววิ่งนะตี
วายบนสอง
โอ้ย
ลองโดดนะพี่ไม้
บนไข่
บนน่ะบนมันน่ะ อีกตัวนึงตัวนึงตัวนึงยาวตัว
วายบนพี่ โอ้โห
แม่งแนบอยู่นั่น
อ่ะแพ้เฉย
เฮ้ยมันเครื่องยังไม่ติดหรือเปล่า
ปัดยาวโชว์ดีกว่าโด
โอ้ย กลางไม่มีคนเล่นเด้อ ตีดูกลางหน่อยดิ
สวยไหม
สวยที่แล้ว ตาย เจอขวา ขวาตัว เนี่ยตัวนี้แหละ
โอ้โห
โดนเจอ
เฮ้ยโดดผ่าน
บนตัวล่างตัว นั่นแหละ เอาขวาขวาตัว
โอ้โหเหี้ยสองตัว ไอ้เหี้ยกูมีตัวเดียว
มีล่างตัวเลยกลางบ้าน อยู่บ้าน
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าบนมีตัวเดียวกูหลอดเลยเหี้ยผีสองตัว
ยี่เมื่อกี้แม่งซูมสองทางเลย สยอง
ดีซ้ายตัวหนึ่งนะ ล่าสุดอะ ไอเดินเลยตี เอง ระดับ100ตัวไฮไลท์ YouTube
เฮ้ย
เดี๋ยวแม่งโดนก็เดินก็โดนอีกยุค
ฟังพี่นายดี
อุ้ย นี่อยู่ใบบน เฮ้ยยาวยาววิ่งยาวเฮ้ยไม่ใช่ยาว
ตัวนี้ไม่ วิ่งยังวิ่งอุ้ย
เสียงมันยาวมองเงี้ย
เพื่อจัด แต่ละคนแต่ละองค์
ตรงไหนดีสุด
เยอะคนเขาหล่อตั้งเยอะเนี่ยโด
ไปกลางโดดนะไซรัส
โอ้โห ตายแล้วกลางโดดตายแล้วพี่เหลือหน้าบ้าน
มี
จะตายเลยอารมณ์ผมยิง
กลางเข้ากลางเข้ากลางเข้า ไว้ล่าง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  โอ้โหแล้วแม่งยุบอย่างไวเลยกลางบ้านมันล่าสุด ตายยังวะ
จะแบบว่า จะว่าอยู่บนเปล่า
ไปบนไปบนไปบนบนบน ดูมันดิ เลือดเย็นจัด
โอ้ยยืนให้เขาแนบเลยเหรอ
<laughs>
เหี้ย สุดไปบางที เอาแค่ตัวนี้ไปหน้าอีกแล้ว แม็กหมดเลยแล้วนะ บนรถตัว
โอ้โห มันใช่แต่ว่าน้องมันชนะจากอะ
อืม จากมาวันแรกหรือเปล่าอะไรแปลกๆหน่อย
อ๋อ
ยังไม่ได้ไปซื้อเป้าดงเป้าดูดอะไรหรือเปล่าเฮ้ยกลางโดดกลางโดด
ใช่ใช่ <laughs> อ๋อโอเคโอเค
อะไร
เฮียเอ้
พูดอะไรอ่ะ
ย
ลงผมบนรถบนรถ แล้ว ไอ้ยังไม่ยิงหมดเลย
ยาวเยอะยาวเยอะ
โอ้กลาง
สองตัวเหลือตัวท้ายอยู่ไวบน
กลาง บน
อยู่ที่เดิมแหละคนเนี้ย เฮ้ย
ไอโดโดวัดไอโดวัดไอโดวัด
<laughs>
นี่ดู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 สีแม่นาย เรียบร้อย
นี่
เฮ้ยเอาว่ะ
เล่น เล่นกากจังวะ
<chuckles>
<laughs>